ครับ สวัสดีครับ วันนี้ sale ตั้มมาที่โกดังเทพารักษ์นะครับผมคุณลูกค้า ช่วงนี้มาเทพารักษ์ตอนเมื่อเช้าก็เข้าไปบางนาครับผมคุณลูกค้า sale ตั้มก็เลยมารีวิวตัว Mitsubishi Triton นะครับผมเครื่อง 2.4 ตัวนี้เป็นตัว 4 Wheel นะครับผมปี 2021 นะครับคุณลูกค้า คันนี้สวยเลยคุณลูกค้า ราคา sale ตั้มเปิดอยู่ที่ 659,000 บาทนะครับ รถสวยเลยคุณลูกค้าครับ รถสวยเลยนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีขยับนะครับผมคุณลูกค้า เครื่องยังนิ่ง ๆ อยู่นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถทักทาย sale ตั้มได้นะครับผมคุณลูกค้า นี่แก้มฝั่งขวานะครับ รถยนต์หมดสัญญาเช่าจากอาคเนย์แคปิตอลนะครับผมตรวจสอบประวัติได้ทุกคันเลยคุณลูกค้า sale ตั้มอยากแนะนำคันนี้เลย คุณลูกค้ารถยนต์สวยๆเลยครับผมคุณลูกค้า ช่วงล่างแห้งๆเลยนะครับผมคุณลูกค้า เดี๋ยว sale ตั้มพาดูยางนะครับ ยางปี 2024 นะครับ ล้อแม็กยังไม่มีการขูดขีดเลยคุณลูกค้าตัวนี้ รถยนต์เป็น wrap สติกเกอร์ลงเล่มนะครับผมคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าซื้อไปสามารถ ไปลอกสติกเกอร์ได้เลยนะครับผมคุณลูกค้า เดี๋ยว sale ตั้มพาดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 59,000นะครับผมคุณลูกค้า ฟังก์ชันครบๆครับผมของมิตซูนะครับ เป็นเกียร์ออโต้คุณลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 wheel นะครับผมคุณลูกค้าครับ ฟังก์ชันครบนะครับผมคุณลูกค้าตัวมิตซูขับ 4 4 wheel นะครับ สนใจก็ทักทาย sale ตั้มได้นะครับผม เป็นลอกสติกเกอร์นะครับผมคุณลูกค้า ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ สามารถแกะออกจะเป็นผิวแบบนี้เลยครับผมคุณลูกค้า จะเป็นตัวขาวมุกนะครับ ถ้าสนใจก็ทักทาย sale ตั้มได้เลย เดี๋ยว sale ตั้มพาดูคัสซีนะครับ คัสซีแห้งๆครับผมคุณลูกค้า นี่ มองหาตัวขับ 4 มิตซูปี 2021 อยู่ครับผม ราคาก็พอรับได้นะครับผมกับราคา 659,000 บาทนะครับ ตัวกระบะติดเคลลี่บอยให้อย่างดีนะครับผมคุณลูกค้า แล้วก็ติดราวมัดของให้ด้วยนะครับ สนใจก็ทักทาย sale ตั้มให้ได้นะครับผม คันนี้ sale ตั้มดูรถให้แล้วรถสวยเลย เดี๋ยว sale ตั้มพาดูสำเนานะครับ รถยนต์ปี 2021 นะครับผมคุณลูกค้าจดทะเบียน 25 พฤศจิกายนนะครับ ปี 64 คุณลูกค้าเล่มจะเป็นขาวฟ้าน้ำเงินนะครับผมคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้านำไปเดี๋ยว sale ตั้มกลับเล่มให้เป็นสีขาวได้นะครับผมคุณลูกค้าครับ แค่ลอกสติกเกอร์คุณลูกค้า ลอกสติกเกอร์สวยเลยกับขาวมุกนะครับ ถ้าสนใจก็ทักทาย sale ตั้มได้นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ